เอาแบบนี้ล่ะครับ เอาแบบที่สบายใจเจ้าของที่สุดนี่ล่ะ ใช้ชีวิตในแบบฉบับของเจ้าของเอง บ่ต้องไปเลียนแบบผู้ใด บ่ต้องไปอิจฉาผู้ใด ผู้ใดมีก็ดีใจนำ ผู้ใดยังบ่มีก็เป็นกำลังใจให้ มีทุกข์บ้าง มีสุขบ้าง ปะปนกันไป สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันหยุด ที่จริงแล้วอาทิตย์นี้นะครับ หยุดตั้ง 3 มื้อเลย เป็นประวัติศาสตร์นะครับทุกคน เพราะว่าปกติแล้วตั้งแต่ข้าเฮ็ดงานมานี่นั่นนะ ถ้าบ่แม่นเทศกาลนะครับ โอกาสที่จะหยุด 3 มื้อแบบนี้แทบจะบ่มีเลยครับ แต่ว่าก็ถือเป็นโอกาสดีเนาะนะครับ วันหยุดทั้งทีนะครับ ใช้ให้คุ้มค่าไปเลยครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับมื้อนี้ แต่ว่าก็สวยเติบแล้วล่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 8 โมงนะครับ เกือบ 9 โมงแล้วล่ะนะครับ มาโผล่อีกทีหนึ่งอยู่สัตหีบพี้ล่ะครับ ลอดใต้สะพานมาแล้วนะครับ สิไปโผล่หม่องใดตามกันมาเลยครับ นี่ก็เป็นสถานที่ที่คุ้นเคยเลยนะครับ ที่ผมมาบ่อยที่สุดเลยก็ว่าได้ กิจกรรมวันหยุดของครอบครัวผมนะครับ ก็สิบ่ได้มีหยังหลายดอก วันหยุดพาลูกกับศรีภรรยานะครับ ทำบุญก่อน เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ แก่ตัวเองนะครับ แล้วก็ครอบครัว พากันมาทำบุญนะครับ ไหว้พระมื้อนี้อยู่วัดแสมสารนะครับ บรรยากาศมื้อนี้นะครับ ตอนเช้าก็ถือว่าแดดออกเลยนะครับ แต่ว่าค่ำมาก็ยังบ่ฮู้เลย เพราะว่ามื้อวานนี้เวลายามมื้อเช้านะครับ ก็แดดออกแบบนี้ละ แต่ว่าค่ำมาก็ฝนตก นี่ก็ถือว่าเป็นฤดูกาลนะครับ ช่วงฤดูกาลปลายฝนต้นหนาวเนาะครับเนาะ บางทีความสุขของเฮานะครับ มันก็บ่ได้แปลว่าสิต้องมีเงินรวยล้นฟ้านะครับ หรือว่ามีเงินบักหลาย มีบ้านหลังใหญ่ๆ มีรถขี่คันโกโก้ แต่ว่าความสุขของเฮาที่แท้จริงนะครับ ก็คือการไปเฮ็ดหยังแล้วมันสบายใจ บ่ได้เดือดร้อนคนอื่น หรือแม้กระทั่งนะครับ บางทีเฮาบ่ได้สร้างประโยชน์ให้สังคม แต่ว่าเฮาก็อย่าสร้างปัญหาให้สังคมก็พอแล้วครับ ไปนะครับ สถานที่ต่อไปนะครับ หลังจากออกจากวัดมาแล้วเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ไปหาของกินกันได้บาดนี้ นี่เลยนะครับ ของโปรดเด้นี่นะครับ ตัวนี้เป็นหมึกแบบสดๆเลยนะครับ เพิ่นบอกว่าเฮ็ดซาซิมิแหม สองเทวดาผมเห็นนี่ยิ้มแป้นเลยนะครับ แต่ว่าถามราคาแล้วแบบตกใจครับ เพราะฉะนั้นนะครับ มันบ่แม่นเป้าหมายของเฮานะครับ เป้าหมายของเฮาก็คือนี่เลยนะครับ ปลากระพงนะครับ โตบักใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ผมซื้อแล้วนะครับ ผมให้เพิ่นทอดให้แล้วเรียบร้อยเลยเด้มื้อนี้ สิบ่เมือเฮ็ดดอก มื้อนี้สิให้แม่ค้าทอดให้ เฮาเมือฮอดก็คือสามารถกินได้เลยนั่นนะครับ บรรยากาศอยู่ในตลาดแสมสารมื้อนี้นะครับ ก็ถือว่าคนหลายนะครับ แบบคึกคักเลยนะครับ ของก็มีบักหลายนะครับ มีตั้งแต่ของสดๆ ของใหม่ๆ ปู กุ้ง หอยนะครับ มีทุกอย่างเลย มาฮอดจนบ่ฮู้จักสิกินหยังพุ้นล่ะครับ เอานะครับ ปลาผมก็สุกแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ แม่ค้าเพิ่นก็สิแพ็คให้แล้วได้บาดนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ก็ได้สองกล่องมื้อนี้ อีกกล่องหนึ่งสิเป็นอีหยังนะครับ ปะ เดี๋ยวตามไปเบิ่งกันอยู่บ้านเด้อครับ นี่เลยนะครับ ผมก็ออกมาแล้วเรียบร้อยแล้วได้บาดนี้ครับ เบิ่งแน่รถขาเข้าก็ยังถือว่าหลายอยู่นะครับผม ไปนะครับ กลับบ้านกันบาดนี้ครับ ตัดภาพมาอีกทีหนึ่งนะครับ นี่เลยนะครับ ปลาที่เฮาสั่งมานะครับ ปลากระพง โตบักใหญ่ๆเต็มจานเลยครับ มาเบิ่งนะครับ สิ่งที่เพิ่นให้มานะครับ ก็มีน้ำปลานะครับ แล้วก็ตัวนี้เลยนะครับ เป็นเครื่องยำนะครับ ที่เฮาสั่งเพิ่มนะครับ ถ้าเกิดว่าเฮาสั่งตั้งแต่ปลากระพงนะครับ กับราดน้ำปลานั่นก็สิ 230 นะครับ แต่ว่าเฮาสั่งเครื่องยำมาเพิ่มนะครับ บวกอีก 50 บาทก็เป็น 280 พร้อมกับนี่เลยนะครับ อีกกล่องหนึ่งนะครับ กุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ให้เพิ่นเผามาแล้วเรียบร้อยคือกันครับ มานับๆเบิ่งแล้วนะครับ ได้ประมาณ 16 โตนี่แหละครับ ทุกคนนะครับ มีตั้งแต่โตบักใหญ่ๆนะครับ หัวมันๆเลยได้มื้อนี้ นี่นะครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ สำหรับเมนูวันหยุดของเฮามื้อนี้ ศรีภรรยานะครับ นางก็ลงมือก่อนคือเก่าเลยนะครับ ใส่กุ้งตัวบักใหญ่ๆเลยครับ แซ่บนะครับ เพิ่นบอกว่าจั่งซี้นะครับ น้ำจิ้มก็ซื้อมานะครับ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดอิหยังทั้งสิ้นนะครับ ซื้อมาอย่างเดียวเนาะ มาเด้อ มาเด้อ บัดนี้ครับ มาแซบๆนำกันนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ได้มาสองอย่างนะครับ มีกุ้งเผานะครับ พร้อมกับปลากระพงทอดน้ำปลานะครับผม นี่แหละครับ เอาบรรยากาศแห่งความมีความสุขนะครับ มาฝากพี่ฝากน้องนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ผมเห็นสองเทวดาของผมได้มีหน้าตาที่ยิ้มแย้มนะครับ ได้มีหน้าตาที่แจ่มใสนะครับ แค่นี้ผมก็มีความสุขแล้ว นี่แหละครับ หน้าที่หัวหน้าครอบครัวอย่างเฮา เอานะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ผมก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชม แล้วก็ส่งกำลังใจให้ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ มีความสุขกับการใช้ชีวิตนะครับ มีความสุขกับครอบครัว สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ